กราบสวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำเทคนิคต่างๆนะครับสำหรับเพื่อนๆมือใหม่หรือว่าเพื่อนๆที่ เล่นอยู่แล้วนะครับแต่ช่วงนี้ไม่ค่อยจะบวกหรือว่าไม่ค่อยจะมีกำไรกับ เซ็กซี่บาร์เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกเทคนิคต่างๆในคลิปวิดีโอนี้ให้จบเลยนะครับ มาครับง่ายๆนะครับขั้นแรกนะครับ ผมขอเข้าไปในห้องเซ็กซี่บาร์ก่อนเลยนะครับ เทคนิคของผมนะครับง่ายๆเลย เข้ามาแล้วนะครับเลือกห้องไหนก็ได้นะครับที่เป็นห้องปิงปองมากที่สุดนะครับ ผมจะบอกย้ำๆเลยนะครับว่าให้เลือกห้องไหนก็ได้ที่เป็นห้องปิงปองนะ โอเคครับห้องนี้นะครับ โอ้โหทันหรือเปล่านะครับไม่ทันนะ จริงๆนะครับไม้นี้นะครับผมจะวางไปที่ player นะครับถ้า เป็นอย่างที่ผมพูดไว้นะครับก็จะมาทางที่ player นะ ดูแล้วกันนะครับโอ้โห7แต้มครับไพ่สูงเลยโอ้7-7ครับทายเกมนะ ไม่เป็นไรครับปล่อยผ่านไปก่อนนะครับถึงวางลงไปก็ไม่ได้ไม่เสียนะครับ มา ขอวางไปเลยนะครับที่ player นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับคลิปก่อนหน้านี้นะครับก็ได้กำไรมานิดหน่อยนะครับแค่2ไม้นะแต่วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาทำกัน3ไม้แล้วกัน เดี๋ยวดูนะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ ทำกำไรได้ง่ายๆครับแค่ วันละ3ไม้หรือว่ารอบละ3ไม้นะครับเทคนิคของผมนะครับก็คือเล่นครั้งละ3ไม้เท่านั้นนะครับกำไรแค่3ไม้พอเลยนะครับเพราะว่าเกินจากนี้จะดูยากนะครับ โอเคของเรามี2แต้มครับเปิดมาอีก1แต้มครับแหม่3แต้มครับเสียไปแล้วนะไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราวางลงไปนะครับ ผมรู้สึกว่าเขาไพ่ห้องนี้นะครับดูแปลกๆเหมือนว่าจะไหลไปที่ banker นะครับเพราะว่าดูจาก dealer หรือว่าน้องหมวยนะครับแจกไพ่นะครับพยายามจะตัดให้ทาง banker นะครับไหลยาวๆนะครับ จากไพ่เมื่อคู่นี้นะครับเขาไพ่เมื่อก่อนหน้านี้นะครับเห็นได้เลยว่ามี4แต้มนะครับจริงๆจะเปิดก็ได้นะหรือว่าไม่เปิดก็ได้นะครับมันอยู่ที่ dealer นะครับหรือว่าน้องหมวยนะถ้าน้องหมวยไม่เปิดมาแบบนี้นะครับผมว่าไหลแดงแน่นอนนะผมจัดแดงต่อเลยยาวๆครับ โอเคเห็นไหมครับป๊อก8แล้วเรียบร้อยครับ เห็นไหมครับผมบอกแล้วนะว่า น้องหมวยนะ จะให้เรานะไหลแดงแน่นอนนะครับ งั้นเราวางต่อยาวๆเลยนะครับ มา ถ้าได้คืนแล้วนะครับผมจะวาง ไปที่เหมือนเดิมครับ วางเท่าเดิมนะครับผมจะไม่วางมากไปกว่านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวดูครับว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ เท่ากับตอนนี้นะครับเรากำไรมา1ไม้แล้วนะครับกำไรมา1ไม้แล้วนะไม้เมื่อครู่เราทบลงไปนะครับได้ทั้งกำไรแล้วก็ทุนเราคืนนะจากไม้ก่อนหน้านี้นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูไม้นี้ครับป๊อก8อีกแล้วครับเรียบร้อยครับแหม่ไพ่ป๊อกยาวๆแบบนี้เนี่ยผมชอบนะครับ แน่นอนครับไพ่ไหลนะครับไพ่แบบนี้เขาเรียกว่าไพ่มังกรตอนนี้นะครับจะเห็นหน้าจอได้เลยนะ ขึ้นเป็นมังกรขึ้นมานะครับแล้วก็มีเลข5ด้านหลังนะครับ แสดงว่ามังกรตัวนี้ไหลมาแล้ว5ตัวนะครับหรือว่า5แถว5ไม้นั่นเอง มาลุยกันต่อครับ ถ้าหากว่าได้ไม้นี้แล้วนะครับผมจะหยุดก่อนเลยนะครับเพราะว่าถ้าหลังจากนี้นะครับไพ่มันจะดูยากแล้วก็ ทุกคนจะเริ่มเสียกันตอนนี้แหละนะครับ ถ้าหากว่าได้นะครับก็ควรพอนะไม่ควรไหลต่อนะครับ มา5แต้มครับฝั่งนู้น เรียบร้อยครับบวกมาอีกแล้ว3ไม้แล้วครับ3ไม้ติดๆเลยนะครับเป็นยังไงบ้างครับ สำหรับวันนี้นะ ใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมติดตามผลงานของผมนะครับไปเรื่อยๆเลยนะครับหรือว่าใครนะครับที่อยากจะเข้ากลุ่มมาเล่นกับผมนะครับผมมีกลุ่มนำนะกลุ่มผมนะครับนำเล่นกันทุกวันนะครับ สำหรับ LINE แอดนั้นนะครับก็อย่าลืมครับแอดมาได้เลยที่ @MM88 นะครับแล้วอย่าลืมนะครับแอดกันมาเยอะๆเลยสำหรับช่วงนี้นะครับก็เป็นสถานการณ์โควิด -19 นะครับในเพื่อนๆหลายๆคนนะครับก็อาจจะไม่ได้ไป ทำงานหรือว่านอนอยู่บ้านเฉยๆนะครับอยากสร้างรายได้ง่ายๆนะครับก็อย่าลืมแล้วกันนะครับแอดไลน์กันมาได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับตัวผมก็ไม่มีอะไรมากมายครับสำหรับตัวผมในวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวร่ำลากันไปก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องกราบสวัสดีครับผม